เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำปืนพิษอัปเกรดขั้นสองกันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิธีการทำและ ชิ้นส่วนการอัปเกรดว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่การอัปเกรดและเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ damage ของปืนพิษตอนอัปเกรดกับไม่อัปเกรดว่าจะมันจะห่างกันขนาดไหนนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นทางด้านของการเอา เอ่อหนังสัตว์ไม่หนังอ่ะน่าจะหนังครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นเขี้ยวของซอมบี้ของแวมไพร์ก็คือ เอามาจากเกาะซอมบี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็คือเราก็กดพลังปืนนะครับนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับใช้ใช้หนังสัตว์สิบอันแล้วก็เขี้ยวของไอ้แวมไพร์ก็คือแปดอันนะครับก็ถามว่าทำไมถึงผมรู้ว่าผมก็ไปฟาร์มมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ damage กันเลยไปกัน ไป ก็คือตอนนี้ผมก็อัพเป็นแบบไม่ได้อัพปืนเลยเดี๋ยวลองทดสอบการยิงธรรมดาก่อน การยิงธรรมดาก็ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage นะครับต่อไป skill ที่สอง สองร้อยเจ็ด damage ถือว่าแรงใช้ได้เลย skill ที่สาม สามร้อยสามสิบสาม damage นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว เราไปดูตอนการอัปเกรดกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนอันแรกร้อยเก้าสิบอันที่สอง สองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดอันที่สามสองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบสามโอเคเอ้าทำไมมันพิมพ์ไม่ได้ สองร้อย สามสาม ก็ไม่ได้ช่างไปเถอะพิมพ์สามตัวเดียวก็น่าจะจำได้อยู่ อ่าประมาณนี้ ต่อไป ก็ใช่ไหมเดี๋ยวลองดู skill อันนี้ดิโอเคใช่ใช่ใช่ไปไปไป เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยแล้วจะมาดูว่าความแรงว่าตอนอัปเกรดกับไม่อัปเกรดเนี่ยมันจะห่างกันเท่าไหร่ มันก็จะบวกเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้โหถือว่า ได้สิบนี่แต่เมื่อกี้มันดับใช่ บวกสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าแรงเลยนะอัปเกรดเป็นขั้นที่หนึ่ง ไปดูกัน อ่าตอนยิง ยิงปุ๊บ ตอนแรกร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าอุ้ย สิบเปอร์เซ็นต์นี่โห combo น่าจะตาย ต่อไปปุ๊บ skill ที่สองสองร้อยยี่สิบแปดตอนแรกสองร้อยเจ็ดที่ถือว่าเพิ่มมายี่สิบเอ็ด skill ที่สาม เท่าไหร่นะ ถ้าเมื่อกี้มองไม่ทัน ถ้าเมื่อกี้มอง skill สามไอ้ skill สองไม่ทัน ได้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เฮ้ย ตอนแรกสองร้อยสามสิบสามมาสองร้อยเจ็ดสิบห้านี่ไม่ธรรมดานะปืนนี้ไม่ธรรมดานะ ถ้า พี วี พี นี่ชุดเดียวตายบอกเลยคำเดียวว่าเรื่อง ปะเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นส่วนของหนังสัตว์นะ ก็คือหนังสัตว์มันจะ drop เป็นทางด้านของหนังสัตว์ด้วย ก็ผมมาฟาร์มตรงนี้แหละ ก็ถือว่ามัน drop ง่ายง่ายแบบ ก็ง่ายอยู่แหละแต่มันก็แบบไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะก็ ตีแป๊บเดียวอ่ะ ก็ถือว่า drop ง่ายอยู่นะ ก็คือส่วนเกาะซอมบี้นี่ผมไม่ได้มีตัวอย่างในการตีให้นะแต่ผมรู้ก็คือมันมันอยู่ในด้านในนั้นน่ะอยู่ด้านในอุโมงค์ครับส่วนที่หาเคียไอ้ไอ้นี่เอออะไรนะ เอออันนั้นเดี๋ยว timelapse ไปตอนตีได้เลยไป โอเคนะครับเออโอเคตอนนี้ผมก็ตีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นทางด้านของหนังสัตว์ โอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนหนังสัตว์ต่อไปก็คือ เป็นเคียวเอ้ยไม่ใช่ดิแต่พูดผิดตลอดเลยมันเป็นแบบเขี้ยวอ่ะอืมเขี้ยวของแวมไพร์อ่ะเขี้ยวของแวมไพร์ก็คือแบบ เอามาจากเอามาจากเออเกาะซอมบี้ในอุโมงค์อ่ะไม่ใช่ด้านนอกนะในอุโมงค์นะที่มันอยู่กันอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่แรงเลยนะ ก็โหดใช้ได้เลยตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มเลเวลต่อก็ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปกดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย